งานวิ่งชนได้แบบปังไม่ไหวเลยนะครับ ไม่ให้มีข่าวลือว่ารับทรัพย์อื้อซ่าได้ยังไงนะครับสำหรับพีพี กฤษฏ์ครับดาราศิลปินเนื้อหอมแห่งศตวรรษนี้เลยก็ว่าได้ครับ เมื่อล่าสุดมีการยืนยันออกมาแล้วครับ ว่าดาราศิลปินที่จะได้ประชันลีลากับพี่มาร์คหรือว่ามาร์ค ต้วน บนเวที Miss Universe Thailand ประจำปีนี้ในรอบ MUT Max Exclusive Round โดยตามข่าวระบุว่า พีพี แล้วก็มาร์คครับจะได้ขึ้นเวทีพร้อมกันกับเหล่าสาวงาม 77 จังหวัด ภายใต้คอนเซปต์ The Warrior of Universe นะครับหรือว่าแปลตรงตัวได้ว่านักรบแห่งจักรวาล โดยจะมาในรูปแบบ Music and Fashion Show ครับ ในตอน Warrior of the Universe Queen of Star Night นะครับที่สร้างสรรค์ขึ้นร่วมกับศิลปินระดับโลกและศิลปินไทยที่ได้รับกระแสความนิยมอยู่ครับ ที่สำคัญครับมีการเปิดเผยแล้วนะครับว่าในรอบนี้เหล่าสาวงามผู้ประกวดจะอยู่ในชุดว่ายน้ำคอลเลกชันแรกจากแบรนด์มิลินอีกต่างหากครับ แล้วยังได้ร่วมเวทีกับพีพีรวมถึงมาร์ค ต้วน ความร้อนแรงจะอัพกันขึ้นไปถึงเลเวลไหน บัตรงานนี้จะเปิดจำหน่ายทาง All Ticket ครับตั้งแต่ 3 มิถุนายนนี้ 10 โมงตรง โดยทุกที่นั่งมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษภายในงานด้วยครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ